สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะป้าเปียกก็มาดูคุณลุงกำลังแต่งเพลง คุณลุงกำลังแต่งเพลงอีกแล้ว แต่ว่าจะแต่งให้ใครนั้น คุณลุงยังไม่เปิดเผยนะคะ บอกว่าอุบไว้ก่อน แต่งอะไรก็ไม่รู้ แต่หวังว่าคุณลุงบอกว่าจะได้ให้อยู่ภายในวันนี้ใช่ไหมก่อนที่เราจะกลับนี้ไหม
ให้วันนี้นะ
จะเป็นใครกันเนาะนี่ เพราะว่ามีหลายคนเหมือนกันนะคะที่
ก็นั้นอยู่แต่ก็ต้องไปทำการบ้านก่อนไปนั้นก่อนคงครั้งนี้ก็น่าจะมีมานากับอีกท่านหนึ่งที่จะทำให้เนี่ยนะ
เอารออยู่ใช่ไหม
คนร้อย
ค่ะ
ก็ประมาณนี้
เดี๋ยว ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวกลับมาถ่ายต่อ
ได้
เดี๋ยวเราไปดูวงตรงนู้นก่อนกลิ้ง
ปลิ้นปล้อนกลิ้งกอกกลับมา
ไฟ มา
สวัสดีนะคะ กระท่อมชมจันทร์ channel ขอ
หากบุญ หนุนนำพัดพา
ดูคุณลุงกำลังฝึกซ้อมเพลงให้ไทยบ้านนอกเด้อค่ะ
สัญญาคงไม่เป็นมัน
คุณลุงแต่งงานให้
นะ
เอ้าคุณลุงแต่งงานไม่ใช่
ได้ปะ
<laughs> คุณลุงแต่งเพลงให้กับไทยบ้านนอกเด้อนะคะ
ประมาณนี้ ลอง ใส่คอร์ดแล้วก็อัดลง
คนเด้อซื้อเพลงเพิ่นแต่งเอาเด้อ
แล้วก็กำลัง ฝึกเพลง
หนาวใจไทยกกอก ซื้อเพลง
เปลี่ยนชื่อเพลงเหรอ
เปิดซื้อเพลงเพิ่นให้เพิ่นแต่งเอง นะนี่ได้ขี้ดีเด้อ
หนาวใจไทยกกอก
ลมหนาวพัดแห้งหอมดอกตะแบงบนภูเหล็กไฟเป็น B minor B minor
ไอ้ที่ทิ้งไว้ตรงนั้นไม่เอาเหรอคะ เห็น
ก็นั่นละเฮ็ดแล้ว บ่เอามาอยู่หันมาเด้อเนี่ย
อยู่นี่
โอ้ยเอามาให้นะ
ทำไมไม่ถาม
โอ้ย้
โอ ขอบพระคุณครับ
โอ้ยนี่ละพากันมาแจ๊จน
แสดงว่ามีสองเนื้อเนาะเอาในการอันนี้ไปอีก
มาเองแล้วนักร้องมา
ไม่ใช่ค่ะดิฉันเห็น
นักร้องเพื่อชีวิต
เขาทำเอาไว้แล้วแต่เขาเอา
ขอบพระคุณครับ
แม่
วางไว้
ขอบพระคุณ
อันนี้
ที่แคร่
หลาย
ก็ถือไว้บางเทื่อ
ลมมันปลิวไปอะค่ะ
ๆได้
อาจจะเอาอันนี้ก็ได้
ครับ
เดี๋ยวเอาตัวนั้นมา
ขอบพระคุณหลายๆครับ
ตัวนั้นมาแล้วเอาตัวนี้นํ
ลมมันปลิวไปดิฉันเก็บไว้ค่ะ
โอ้ย
โอ้ขอบคุณครับ
เกือบเสีย
นี่ละหาเยอะน่ะ
<laughs> เกือบเสียนะคะเดี๋ยวไม่ถามว่าอยู่ไหน
ยังไม่ได้ฟังคุณแดงร้องเพลงเลย
ยัง
<laughs> อยากร้องว่า
เพราะว่าเพลงพวกนี้ไม่ถนัดเลย
อันนี้เพื่อชีวิตนะฮะ
ใช่
เป็นไงทานข้าวแล้ว โอ้ยเนาะ
โอ้ยหนาวเลยบอก
เออจะหนาวหนาวแล้ว
ป้าคือห่อนแต่ป้าไปยาวน้ำเขาอยู่นั่น
ได้ละใช่
คอนเสิร์ต
ขอบคุณมาก นี่ผมอันนี้ไว้
ค่ะก็พอดีว่า
เอาตามที่ท่านเอามาก่อน
คุณลุง
เดี๋ยวจะให้เบิ้งตัวนี้ผมใช้คอร์ดแล้ว
ไม่ถามหานะคะป้าก็เลยยังไม่ได้บอกค่ะ
เดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกัน เบิ้งตัวนี้ไปน้ำบันเนี่ยเบิ้งเนี่ยตัวนี้ไปน้ำลองไปน้ำกัน เดี๋ยวตัวนี้มันกับว่าแน่มันอาจจะ ได้ดีกว่ากัน กะแก้มาตัวนี้ก็ได้ท่อนสุดท้ายนะแต่เบิ้งท่อนสุดท้ายของผมเด้อ
ครับ
นี่นะครับ
ที่ผมแก่เด้อ ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่น
ได้แจ้ง เข้าไปไหนมา
คิดไปก็เหมือนใจคน วกวนไม่มีสัจจาคือกันอยู่เนาะสัจจา นี่หรือใจคนอันเก่าผมนี่หรือใจคน ไม่พ้นคำคนนินทา
เออโอเคโอเค
เอาไหม
อ่า
คำคนนินทา หากบุญที่เคยทำมาเอาอันนี้ก็ได้มันหากบุญ
นุน
ที่
หากบุญนุนนำพัดมา
หากบุญนุนนำพัดมาเอาอันนี้ก็ได้มัน หนุนนำพัดมาพัดมา สัญญาคงไม่เป็นมัน โอเควะแค่นี่ก็เท่านี้นั่นเนี่ย แต่นอกจากนั้นก็อาจจะแค่กันอยู่
<laughs> ดูพ่ออาลง
หาทำคลิปในเมื่อคืนแล้วเล่าเมิน
หามกลุ่ม
เนี่ยข้อมาอีกแล้วข้อนักร้องมาอีกแล้วตุ่มตามมาอีก เดี๋ยวเอาแต่เพียงเอาบันเนาะ
ครับผม
อ่ะเจ้าเอาเนื้อนี่ผมเอาเนื้อนี่ลองผมจะพาฝึกเนื้อให้ได้
เราก็ย้าย ผับฝั่งนู้นปิดเราก็ย้ายมาฝั่งนี้นะ
ลมหนาวพัดแห้งหอมดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ
ได้นะครับเนี่ย
ลมหนาวพัดมา
มีแต่ความสุข
คราใด
ตลอดไปนะครับเสียอ้วน
หัวใจ
วัน
หนาวสั่นสะท้า
ได้ครับผม 3
น โบราณเพิ่นว่า หนาวฟ้านั้นต้องพิงไฟ
มากเลยนะฮะ FC
แต่หากว่าหนาวหัวใจ
เพลงนี้ ฉีกลงแก้วเลยนะ
คลื้นรอเรือ ไม่ใช่รอลิง
หาคนมาแอบ
มันคึกคืนเพราะแอดในนี่แหละ
คึกครื้นนะฮะดูดิ
ทำให้มันคึกคืนมองไปตรงนั้นทีกลุ่มนี้ทีโอ้สุดยอดเลย
คิดถึง ทุกคน คิดถึง
โอ้ย
หน้ามน
เฮ็ดให้บรรยากาศ
คนบ้านก
บรรยากาศ
ไม่
กอก
แจ๋วมากเลย
บรรยากาศพื้อเวิบพื้อเวิบเลยเว้ย
จากใจ ของไทยบ้านนอ
โอ้โหเพลงไทยบ้านนอกมาแล้ว
ก ไม่ลืมแต่ว่าของผมตัวนี้ผมว่าไม่ลืมคิดถึง
อ่า
จ้ะ
เสมอ
เออโอเค
แต่งชั่วโมงเดียว
เอาบ่เอาเนี่ยบ่
เอาตามนี้เลย
แต่งชั่วโมงเดียว
แก่น้ำแก่น้ำ
แต่งเพลงให้ไทยบ้านนอกมาสดๆเลยนะฮะตัวจริงเลยนะที่นี่ที่
นั่งอยู่ตอนไหน สดๆเลย
สดๆเอามาตามมาที่นี่อีกแล้ว
เดียวนะ
โอ้โห
มา
เนี่ย
วงแมงทับพลูแตกแล้วแต่
ก็
แตกแล้วบ่
ว่าก่อตัวใหม่ที่วงไทยบ้านนอก
ร้าน นู้นก็ปิดแล้ว
มาก่อนตัว
โอ้โห
อันนั้นเป็น
ก่อตัวใหม่มันพายุหรือเปล่านี่
อาหารธรรมดาร้านอาหารธรรมดา
พายุลูกใหม่หรือเปล่านี่
ครับก็ขอบคุณ
ไทยบ้าน
โอ้
มากนะ
นอก
แจ๋ว
ไม่เกิน4 ทุ่มปิดค่ะ
ได้
มาดูร้องเพลงกันต่อนะ
อันนี้มันผับแล้ว
ไทยบ้าน
ครับ
ร้านก็จะปิดดึก
นอกแล้วเนาะ
งานนี้
หน่อย
ไหนล่ะ
ขับยาวค่ะตี 2
วงโน้นแตกมาวงนี้ก่อตัวใหม่
ใจของไทยบ้านนอก
ขับยาวตี 2
สักพักวงนี้แตกจะไปก่อตรงโน้นใหม่
นอก ไม่ลืมคิดถึงเสมอ
รอแล้ว
จาก
พรุ่งนี้งานอะไรอ๋อไปยกน้ำ
แม่เขาว่า
ว้าย
ไโอ้โหใช่
เอาแล้วบ้านนี้
จากหนุ่มผู้ไทย
ไหม
อ๋อ
จากหนุ่มผู้ไทย
พรุ่งนี้มีงานนะฮะ
โอ้ยแล้วออกหรือยังล่ะคะเนี่ย
หัวใจรักมันเพียงเธอ
โอ้
อย่าปล่อย
บรรยากาศดีนะฮะวันนี้
ที่ไทยคอยเก้
ไม่เหงานะผมไม่ต้องออกตรวจเลยนะทุกวันนี้
อ ในคื
ปกตินั้นจะเงียบ
ไม่เงียบไม่เหงามาเป็นตาย่านดอกว่าติ
นลมหนาวพัดมา
ปกติเนี่ยมันเหงาเงียบสนิทแบบเอ้ยได้ยินเสียงหมาเห่ากูต้องออกมาดูแล้วข้างหลังนี่คืออะไรแต่ทุกวันนี้ไม่ต้องมีอะไร
เอาลงทีเด้อ ในคืนลมหนาวพัดมา ใน
ไม่ได้ยินหมา
หมาไม่เห่า
คืนลมหนาว
เห่าด้วยนะนี่
ไม่มี
พัด
ใช่ไหม
หมาเห่าไม่ได้ยินเสียงเพลงนะ
มา
FC
โอ้โหสุดยอดเลย
ลมหนาว
นี่
พัดมาอีกครา
เอาละนะ มาแล้วนะครับ
แล้วหนอ
สายปั่นของเรานะ
คนที่เฝ้ารอ
กล้องมันจะสูงไปไหนเนี่ยต้นยางเลยไหม
ต้องนอนหนาวใจอีกนาน
เอาไม้ไหม
พวกเรายุบแล้วใช่ไหมวงทางโน้น
ยังจำสัญญาคือกันบ่
ไม้ไผ่ไหม กะว่าเป็นดาวเทียมส่องลงมาเลย
ยา ในคืนที่มีแสงจันทร์
ใช่ครับ
แยมเข้าไปโอ้โห
เดี๋ยวปรับ
ยังจำคำคืนวันนั้น
ก่อน เชื่อผม
อาจารย์ก็ไม่เอาแล้วได้กีตาร์ลืม
สองเรานั่งเคียงคู่กัน
ได้กีตาร์ลืมพิณแล้วผมจะเอา
เดี๋ยวมันต้อง
ลืมพินแล้ว
กลับบ้าน
สองเรา
โอ้ทำยังไง
ได้กีตาร์
สองเราหรือสองเรา
ขอบคุณมาก
ลืมพิณเนี่ย
ครับ นั่งเคียงคู่กัน
รอสักครู่นะครับผมปรับ
สองเฮาหรือสองเรา
องศาไม่ได้
เอาสองเฮา
สองเฮาเนาะ
เอาตามนี้
โอ้มือกล้อง
สองเฮานั่ง
นี่ครับ
มือสมัคร
เคียงคู่กัน
อาจารย์
ขอบคุณนะคะ
ผมเกือบหยิบติดมือไปแล้วนี่เอาเป็นของฝัน
นั่นเจ้า
เป็น A7 เนาะ
สงสัยนึกว่าเรายังไม่เลิก
เล่นไม่เป็นเนี่ย
เลง
ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลัง
ซ้ายขวาหน้าหลังเจ้า ละมีเลงแล้ว เอาขึ้นอีก
ร่วงหล่น
ขึ้นกระบะ
แต่งแล้วกำลังซ้อมให้
คิดไป ก็เหมือนใจ
มาดูกล้อง
ค่ะ
คน
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋ออาจจะปรับเนื้อนิดหน่อย
วกวน
โอ้ใช่ใช่ปรับเนื้อี
ไม่ม
คนทำหายไงป้าก็หยิบใส่กระเป๋าเพื่อนก็มาตำใหม่เฉยเลย
สัจจ นี่หรือใจคน
ก็เลยเอามา
นี่หรือใจคน
ปรับใส่กัน
นี่หรือ
ไม่สะใจขึ้นไปไลฟ์สดข้างบนโชว์หนอนเลยนะ
ใจคน คน
งานนี้
ไม่พ้นคำคน
เฮ้ยไม่ใช่ลืมรูปซิปนั้นหนอนโผล่มาดิ
นินท
โอ
ฮาเลยนะ
า
้ รู้สึกว่าจะไม่เอาเปรียบเลยนะเนี่ย
โอ้มาแล้วมันกระบี่บัน
ไม่เอาเปรียบเหมือนกัน
โอ้ย
เฮ้ยอย่างนี้แก้ว
<laughs> สุดยอดจริงๆ
พี่นาง
สุดยอดจริงๆ
โอ
ยอด้ไม้นะยอดไม้เลย
ย นี่แหละสมชื่อกับแมงนะเนี่ย
ยังจำพัดมา
เดี๋ยวงบมาจากไม้ไผ่สอยเอา
สัญญาคงไม่เลือน
ไม้ไผ่ยูคา ฮะ ห้อยเหรอ
ห้อยเลยนี่ถ้าเกิดจะอ่านคอมเมนต์
อ๋อ
จบนี่ทีนี้เวลาเราก็มาขึ้นท่อน
แหงเข้าไปขนาดไหนวะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวผมจะสอยเอา
ขึ้นมาถ้าดนตรีก็จะไปใช่ไหมตอนนี้มันจะมาขึ้นท่อนฮุกลมหนา
เดี๋ยวใช้อีกเครื่องหนึ่งดูเอา อันนี้ไม่เห็นแล้วจะไปเด้งแล้วได้
ว พัดมาอีกคราแล้วหนอ
บรรยากาศ นะ มีมุมต่ำมุมสูง
คนที่เฝ้ารอ
สูงไม่พอ แถวงานนี้
ต้องทนหนาวใจ
ต้องทนหรือต้องอะไร
ผมก็มาบิ้วแต่เพียงเท่านี้แหละ
ต้องทน
FC ยังไงก็ฝากกดไลค์กด
ต้องหยังก่อน
ต้องทน
แชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมเบิ่งอันนี้ก่อน
หนาวใจอีกนาน
โอเค
ต้องนอนต้องนอน
ต้องนอนเนาะ
ผมบ่แม่นทนแต่ว่าทั้งนอนทั้งทนก็ได้หมดนะ ต้องทนก็ได้ต้องนอนก็ได้
กรอกน้ำไม่เฉยครับ
โทษนอน
ต้องนอนหนาวใจ
ไป
อีกนา
กรอกพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้กรอกน้ำวันที่19ไปงาน
น
ยังจำสัญญา
จำสัญญา
ในคืนที่มีแสงจันทร์
ในคืนที่มีแสงจันทร์
ยังจำค่ำคืน
วันนั้น
วันนั้น สองเฮานั่งเคียงคู่
ยังคู่กัน
คู่คู่กัน สองเฮานั่งเคียงคู่กัน
คู่กัน ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปา
กำลัง
กำลัง
ล่วง
ร่วงหล่น
คิด
คิดไปก็เหมือนใจคน
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้
วกวน
สั้นๆนะคะ
ไม่ม
ดูท่าทางกว่าจะได้ก็คงจะยาวอยู่หรือป้าจะลองขึ้นไลฟ์อีกดีกว่านะคะ
ีสัจจา นี่หรือใจคน